ค่ะ
โทรมาบอกผมว่าพี่ ทางการ กัมพูชา มาแจ้ง
ค่ะ
ที่สถานทูต
ค่ะว่า
แล้วทูตเป็นคนแจ้งพวกเรา คือ6 คน
ค่ะ
ทูตเป็นคนแจ้งพวกเราคือไอ้ทูตประสาทนี่แหละ
ทูตไทยเนี่ยแหละ ค่ะ
ไอ้ทูตประสาทแดงนี่แหละ
ค่ะ
ทูตมาแจ้งบอกว่า เขาจะฟ้องด่วนให้ในวันพรุ่งนี้เช้า
จะฟ้อง
จะฟ้องด่วนให้
ด่วนให้ เหมือนเป็นบุญคุณเลย
ในวันพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
พี่น้องสังเกตตรงนี้รายละเอียดประเด็นเวลาให้ดีวันเวลาสถานที่ต่างๆเวลาประมาณ3
กรา3 ทุ่ม
ทุ่มแล้ว เขาจะฟ้องด่วนให้ เป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เช้า
อันนี้ทูตมาแจ้งเองคน6 คน
แล้วท่ามกลางทูตแจ้งนั้นไอ้ทูตนี่แหละ ตามตัวทนายความ
ค่ะ
กัมพูชาที่ทำคดีให้กับ2 คนให้กับพี่น้องเราทั้ง7 คน
ค่ะ
ทนายความ2 คนเป็นคนกัมพูชาทนายกัมพูชา
ค่ะ
ได้ตามทนายทั้ง2 คนนี้เข้ามา ที่สถานทูตแล้ว
ค่ะ
และทนาย2 คนนี้ก็นั่งพร้อม เรียบร้อยแล้ว กับพี่น้องเรา6 คน พี่ ว่ายังไงจะเอายังไงเนี่ยทนายความกัมพูชาก็มาแล้ว
ค่ะ
ทูตก็แจ้งแล้วว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะฟ้อง
ไทยนะคะทูตไทยแจ้งแล้ว
ให้พรุ่งนี้เช้าเป็นกรณีพิเศษด่วน
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกว่าเฮ้ย ตามกำหนดหมายนี้ เขาจะฟ้องวันที่2 กุมภาพันธ์
แต่เปลี่ยนเป็น12 มกราคมเลย
น่าจะวันที่อาจจะไม่ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละ
ค่ะโดยประมาณ
ถ้าเอาเอกสารมาจะยืนยันได้ทั้งหมด
ค่ะ
ทำไมเขาจะฟ้องวันตามนัดหมายตามประกาศตามแถลงการวันที่12วันที่
รุ่งขึ้น ที่2 กุมภาพันธ์
2 กุมภาพันธ์แต่ทำไมวันนี้วันที่11จะบอกว่าจะฟ้องพรุ่งนี้เช้าวันที่12 กุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นกรณีพิเศษ ทนายความ2 คนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วทนายความพร้อมเขียนคำร้อง ว่า พวกพี่น้องเรา
ค่ะ
ยินดีให้ฟ้องด่วนได้ร้องขอให้มีการฟ้องด่วนได้
มาเขียนแทนเราได้อย่างไร
มาเขียนทนายความ
ค่ะ
มาพร้อมที่จะทำ
ทนายความคนกัมพูชา2 คน
มาพร้อมทำตามคำเรียกร้องของไอ้เจ้าทูตไทยนี่แหละ
ค่ะ
ข้อสังเกตตรงนี้ คือทางทูตไทยเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำเรื่องนี้
เพื่ออะไร
ทูตไทย ทำโดยใครทำโดยการบัญชาการของรัฐบาลไทยจากประเทศไทย
ค่ะ
โดยการประสานและโดยการแนะนำและโดยการขอร้อง โดยรัฐบาลไทยในวันนั้น
ค่ะ
ใครเป็นนายก
อภิสิทธิ์
บัญชาการไปยังเจ้าทูตไทยกรุงพนมเปญ
ค่ะ
ไอ้เจ้าทูตไทยกรุงพนมเปญก็ประสานงานจึงเกิดกรณีการจะฟ้องด่วน
อันนี้คือเป็นความหวังดีให้ฟ้องด่วน
เอาเดี๋ยวคอยฟังต่อไปว่าจะฟ้องด่วนนี้ด้วยหวังดีหรือหวังร้ายและเป็นการต้องการช่วยใคร
ค่ะ
ย้ำพี่น้อง ย้ำพี่น้อง การกระทำอย่างครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการประสงค์ต้องการของรัฐบาลไทยเนี่ยต้องการจะช่วยใครอ้าวคอยดูนะ
หวังดีหรือหวังร้ายกับคุณชาตรีคุณวีระ
หวังดีหรือหวังร้าย
แล้วก็คนอีก5
ตรงนี้
คน
ใช่ หวังดีกับใครหวังร้ายกับใครผลเกิดผลกระทบผลเสียผลกระทบเป็นอย่างไร
ค่ะ กับใครบ้าง
อ้าวต่อไปฟังสังเกตดูนะ
ค่ะ
พอต่อจากนี้ปั๊บ ปรากฏเจ้าทนาย เขียนคำร้องมาพร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมที่จะให้6 คนเซ็นชื่อ
ทำงานรวดเร็วจริง
เพื่อเป็นการยื่นคำร้องตอนเช้า เพราะตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วนี่4 ทุ่มเวลาก็เดินไปเรื่อย3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
มันจะไปยื่นศาลได้อย่างไร
ค่ะ
เตรียมการเพื่อจะทำคำร้องเนี่ยยื่นพรุ่งนี้เช้า ที่ศาลพนมเปญ
ค่ะ
8 โมงเช้า แล้วในขณะเดียวกันก็ ยกร่างคำร้อง อันนี้แล้วได้ยกร่างคำแถลงการ
ค่ะ
คำแถลงการ ตรวจสอบข้อถ้อยคำแถลงการในตอนนั้นคือให้เป็นคำแถลงการให้พี่น้องเรารับสารภาพ
ให้รับสารภาพ
ให้รับสารภาพว่า ได้ข้ามเข้าเขตแดนราชอาณาจักรกัมพูชา แต่การข้ามเข้าเขตแดนราชอาณาจักรกัมพูชานั้นเป็นการข้ามเข้ามาโดยไม่ทราบว่าเป็นเขตแดนกัมพูชา หากแม้นว่าเป็นการข้ามเข้าเขตแดนกัมพูชา
ค่ะ
ก็ขอศาลได้โปรดเมตตาลงโทษสถานเบาด้วย
แต่ถ้ายอมรับปุ๊บนั่นแสดงว่ายอมรับว่าพื้นที่บริเวณนั้น
ใช่เลย
ของคนกัมพูชาเป็นของรัฐบาลเป็นของประเทศกัมพูชา
ใช่เลยก็นี่ถ้อยคำ ใช่เลย
โดยได้คำมาจาก7 คนนี้เนี่ยแหละ
ใช่เลย
ที่ยืนยันให้เขา
ใช่เลย ถ้อยคำก็คือทำนองเนื้อหาแปลที่เป็นไทยได้ความอย่างนี้
ค่ะ
ได้ข้ามเข้ามาในเขตราชอาณาจักรกัมพูชา
ค่ะ
โดยไม่ทราบว่าเป็นเขตราชอาณาจักรกัมพูชาแล้ว
ขอภาพแผนที่
หากบอกว่าหากเป็นการกระทำที่เป็นผิดขอศาลได้โปรดเมตตาลงโทษในสถานเบาด้วย
ค่ะ
คือเพราะไว้หมดเลย แล้วสุดท้ายจะให้พี่น้องเราเซ็น
ค่ะ
เนื้อหาทำนองนี้ และไอ้เจ้าทูตไทยก็ยืนยันว่าให้พี่น้องเราเป็นแนวทางการต่อสู้คดีให้พี่น้องเราขอความเมตตาจากศาล
ค่ะ
กัมพูชาให้ศาลกัมพูชาลงโทษในสถานเบา
ค่ะ
เห็นไหม เพราะรูปแบบการต่อสู้คดีโดยคำบัญชาของรัฐบาลไทย จากประเทศไทยจากกรุงเทพนี่นะบัญชาไปยังสถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญแล้วสถานทูตไทยกระทำการในครั้งนั้นกับพี่น้องเราไปในลู่ทางรูปนี้
เพื่อให้ยอมรับสารภาพ
ครับจะได้ฟ้องด่วนพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
แล้วได้รับคำยืนยันว่าหากทำอย่างนี้แล้ว เชื่อมั่นว่าศาลกัมพูชาจะอนุญาตให้ปล่อยตัวไป
ค่ะท่านผู้ชมต้องคิดดีๆ
คือ ให้รอลงอาญา
ต้องคิดตาม
ให้รอลงอาญาจะลงโทษสถานเบาให้และจะรอลงอาญาให้เห็นไหมครับเขาออกแบบวางแผน
ค่ะ
จากการออกแบบวางแผนนี้ ก็ เกิดการทำคำร้อง
ค่ะ
เกิดการทำคำร้องเพื่อเดินทางไอ้ทนายความนะทนายความของกัมพูชานะเกิดการทำคำร้องทำนองนี้เพื่อเดินทางไปยังเรือนจำปรีซอ
ค่ะ
ไปเรือนจำปรีซอนี่ก็คือไปหาคุณวีระ เพราะที่เรือนจำปรีซอตอนนี้มีคุณวีระอยู่ในเรือนจำคนเดียว
ท่านเดียว
นั่นคือเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วนะ ไอ้เจ้าทนายกลุ่มกัมพูชานี้ก็สามารถเข้าไปในเรือนจำปรีซอไปเปิดคุกปรีซอเพื่อพบคุณวีระได้
เวลาราชการเนี่ย
แล้วต้องการให้คุณวีระเซ็นชื่อเพื่อ
พรุ่งนี้เช้าเพื่อวันรุ่งขึ้น
ให้ยื่นฟ้องพรุ่งนี้เช้า สุดท้าย ท่านผู้ชมดูดีๆนะตรงนี้นะ
ค่ะ
รอยต่อตรงนี้ปรากฏว่าข้อเท็จจริงคือเขาต้องการแยกฟ้อง
แยกฟ้องยังไงคะ
คือเขาจะฟ้อง5 คน
ค่ะ
ใน2ข้อหาว่าในเรื่องข้ามเขตแดน
ค่ะ
และเข้าไปในเขตทหาร แล้วแยกฟ้อง2คนคือคุณวีระและคุณราตรี2ข้อหา
พิเศษ
เดิมบวก2ข้อหาพิเศษที่เป็นโทษหนักคือ
จะชน
จารกรรม
ค่ะ
เขาต้องการแยกสำนวนฟ้อง สุดท้ายคุณวีระและคุณราตรีก็ไม่ได้เซ็นชื่ออันนี้
ค่ะแต่คน5 คนนั้นเซ็น
5 คนก็ได้เซ็นชื่อยื่นคำร้องขอให้ฟ้องวันที่10ฟ้องด่วน
ก็คือเซ็นยอมรับว่าตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชา
ทำนองให้เซ็นคำร้องขอให้ฟ้องด่วน
ค่ะ
ให้ฟ้องด่วนให้ฟ้องด่วน เวลาก็ล่วงเลยไป5 ทุ่ม 6 ทุ่ม จบปิดฉากตรงนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาทีนี้8 โมงเช้า คือศาลพนมเปญเนี่ยเขาเปิดเช้ามาก
ค่ะ
นะครับ เปิดปั๊บ คุณประชาพวกเราก็ไปนะผมก็ไปที่ศาล ปรากฏในวันนั้นเขานำตัว5คนนี้ ไปฟ้อง
ค่ะ
ที่ศาลพนมเปญใน2ข้อหา คุณวีระก็ไม่ได้รับการเบิกตัวจาก เรือนจำ คุณราตรีก็ไม่ได้นำตัวไป เพราะกลายเป็นแยกฟ้อง และเขาแยก5คนนี้มาฟ้อง ในการยื่นฟ้อง ปรากฏว่า เขาใช้วิธีการยื่นฟ้องนั้นน่ะ อัยการต้องแถลงต่อศาล
ค่ะ
ถ้อยแถลงของอัยการนี้ปรากฏชัดเจนว่าเขาต้องการแยกฟ้อง อัยการได้แถลงต่อศาลว่า5คนนี้ ได้มีคำร้อง
ค่ะ
ขอให้ฟ้องด่วน
ค่ะ
ในวันนี้ และ5คนนี้ได้แยกฟ้องออกจากอีก2คนคือคุณวีระราตรี การฟ้องครั้งนี้จะไม่ทำให้กระทบกระเทือนต่อการไต่สวนต่อพยานหลักฐานต่อรายละเอียดต่างๆในรูปคดีของอีก2คนคือวีระราตรี เพราะฉะนั้น5คนนี้จึงไม่กระทบกระเทือนในสำนวนคดี และไม่มีผลใดๆที่จะก่อให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม
ค่ะ
จึงขอให้ศาลรับฟ้องในคดีนี้ ไว้ด้วย อ้าวทีนี้นะครับ
ค่ะ
พี่น้องดูเวลาให้ชัดทีนี้ พอศาลได้ฟังคำไต่สวนอย่างนี้ ฟังคำร้องอย่างนี้
ค่ะ
ศาลก็ถามมายัง จำเลยทั้ง5คน
เป็นยังไงบ้าง
คนไทย
ค่ะ
ทางจำเลยทั้ง5คนก็แถลงพร้อมกันโดย แถลงบอกว่ายินดีให้ฟ้องด่วนได้
ค่ะ
เพื่อ ประโยชน์ในการที่จะมีโอกาสกลับประเทศไทยเพราะพี่น้องจากประเทศไทยมาเยี่ยมก็ลำบากทำนองนี้
อืม
ทนาย2คนที่ทำหน้าที่ก็แถลงต่อศาลในนามของจำเลยทั้ง5คนทำนองนี้
ค่ะ
ศาลกัมพูชาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ขอพักการพิจารณาอันแน่ลีลาเขา
ค่ะ
ขอพักการพิจารณา
ค่ะ
เพื่อจะตรวจสอบว่า จะมีผลเสียหายต่อรูปคดีทั้ง7คนไหม
อืม
ศาลพักการพิจารณาประมาณ5นาที
แค่นั้นเองโอ้โหคิดกันเร็ว
ประมาณ 5นาที
ค่ะ
ก็กลับเข้ามานั่ง ที่ของการพิจารณา ศาลบอกว่าเมื่อตรวจสอบ สำนวนแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าไม่กระทบกระเทือนและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดี
ค่ะ
จึงอนุญาตให้พิจารณาเฉพาะ5คนนี้ในการฟ้องใหม่นี้โดยด่วนครั้งนี้ได้ คุณพัชชา เมื่อคืน3 ทุ่ม เมื่อคืน3 ทุ่มเริ่มสตาร์ท
ค่ะ
เริ่มเรื่อง
พอเช้าวันรุ่งขึ้น
เช้า8 โมงเช้าสามารถฟ้องได้ คุณพัชชา พยานทั้งหลายที่เป็นทหารอยู่ชายแดน
ค่ะ
ติดสระแก้ว
ค่ะ
อำเภอโคกสูงที่จับคุณวีระนั่นน่ะ
ค่ะ
ทหารที่จับคุณวีระ
ทหารกัมพูชามาจากคุณวีระ
พนักงานสอบสวนที่สอบสวนคดีคุณวีระ
คนเขมร
เจ้าหน้าที่ทางการ ทั้งหลายที่เป็นพยาน
คนกัมพูชา
คนกัมพูชา ที่สำคัญคณะกรรมาธิการ JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนไทยกัมพูชาของฝ่ายกัมพูชาที่มาเป็นพยานในคดีนี้ก็มาพร้อมที่ศาลแล้ว
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ค่ะ
ที่เป็นพยานยศพลตรียศพลเอกยศพันเอกมาเพียบพร้อม
ค่ะ
คุณพัชชา3 ทุ่มเมื่อคืน
เช้า8 โมง
เช้า8 โมงมันระดมมาพร้อมจากชายแดนไทยกัมพูชามาพร้อมจากคือมันบินได้เหมือนนกมันก็ทำไม่ได้โดยหลัก
ค่ะ
แต่มันมาพร้อมเพียบเลย
แต่กัมพูชาทำได้
มาพร้อมเพียบคุณพัชชามีการวางแผนไว้แล้ว ไม่ใช่อยู่ๆมันคิดเองเกิดเอง
แล้วอยู่ดีๆจะมากันฉุกละหุกจะมายัง
ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้อง
อันนี้เหมือนมีการเขียน